ต้องเปิด
เขาให้เปิด
ของไม่ใหญ่ วันนี้ไม่ได้กระเป๋าเสื้อกระเป๋าเสื้อผ้ามา
ไม่ต้องใส่นะ
มาตั้งแต่ตี 4
เราจะหาลมก่อน
ขึ้นทาง
ขึ้นหน้ามืดเลย
ไหวไหมครับ
ไหวไหวหรือว่า เขาให้เปิด
ของไม่ใหญ่ วันนี้ไม่ได้กระเป๋าเสื้อกระเป๋าเสื้อผ้ามา
อันนี้คือทำบุญเหรอคะ
ใช่ครับ
ที่เขานั่งเรายืนอยู่แล้ว
มีแดงที่สุด อืม ค่อยๆใกล้ๆก่อนไปนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขอหลวงพ่อเดินอีกหน่อย มันร้อนพื้นครับ
ก้มหัวลงนะครับก้มหัวลงครับ บีบเข้ามาครับพี่บีบเข้ามาครับบีบเข้ามาเลยครับ บีบเข้ามาครับ จะได้มาเอื้อมไปครับเอื้อมผมนะครับ ที่ยืนนะครับก้มหัวลงนะครับที่ยืนก้มหัวลงให้
ยกมือไหว้ด้วยค่ะ